นี่มาดูทีมงานหว่านข้าวเรานะครับผม ก็ หก เจ็ดคนนะครับผมหกเจ็ดคนผมแผนกทอยข้าว นะครับแบกข้าวให้เขา ครับอันนี้นาเสียนิกนะครับ นาเสียนิกนู่นนะเจ้าของนาหล่อเหลาเอาการนะครับผมหนุ่มโสดเหมือนกันนะครับ อืม นี่คือนาท่านรองนายกนะครับอดีตรองนายก สภา เออประธานสภานะครับประธานสภา อันนี้คือต้นบกใหญ่นะครับต้นจะบกใหญ่ แต่ก่อนมีรังต่ออยู่รังเท่า เท่าหม้อแอ่งนะครับ อืม หวานสองเลยนะครับคนนี้เขาของแท้แน่นอนนะครับผม เซียนพง หวานทีเดียวสองคุ นะครับ หวานข้าวหอมมะลิใหญ่นะครับ ดินกำลังปั่นดีครับนี่กำลังเกิดดีสวยงาม ดินเนี่ยนะครับ เนี่ยต้นบกก็มีลูกอยู่เหมือนกันนะครับ ต้นจะบกอันนี้ก็เป็นลูกลูกลูกที่อ่าเปลือกมันร่อนแล้ว เนื้อร่อนแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็น ลูกดิบ กำลังจอหน่วยออกมาอีกแล้วนะครับ ก็สุก นี่เซียนเด่นนะครับแผนกทอยข้าวเหมือนกันนะครับ ประยง ติดลมครับโอ้โหเกียร์พังโอ้โหเกือบยกล้อ อืม เออสุดยอดเลยครับผมดูลุย ลุยลุยครับลุยรถทอยข้าวของเราฟรีครับฟรีฟรีครับไปไม่ได้แล้วครับ ไปไม่ได้ครับเดี๋ยววิธีข้ามกระแทของเขาจะทำยังไง อึ๊บ อึ๊บ ไอ้ยะไอ้ยะโอ้โหไปได้ครับผม โอ้โหสุดยอดเสียงขวดปังลองแปงแรง อือหือ เสียงขวดเสียงขวด ขวดอะไรก็ให้ทายกันดูนะครับผม อันนี้เจ้าเสือนะครับเจ้าเสือก็นอนดูรอเสียนิก จะกินข้าวจะนอนจะหลับเขาก็ใส่แว่นนะครับคนนี้นะครับ อืม อาบน้ำก็ยังใส่แว่นนะครับคนนี้นะครับ แว่นดำ แดดร้อนมากเลยครับผมวันนี้ วันนี้แดดมาก แต่ดีนะที่มีลมเนาะวันนี้หน่วยบกบกเห็นบ่ เต็มเลยครับผม ลูกลูกบก ลูกบกเต็มเลยนะครับผม เออแต่ลูกมันเล็ก ผ่ากินก็มันดีนะ นะครับใครที่จะมาเก็บเอาก็ตอนนี้มันร่อนแล้ว มันร่อนนะ ร่อนผ่าง่ายนะครับน้ำยังไม่มีมาไม่เน่านะครับไม่เน่า เนี่ย เนี่ยมันร่อน ลูกร่อนมันอันเนี้ย ลูกบกลูกบก เนี่ย นะครับ นู่น หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนห้าคน หกคนคือเซียนเด่น เซียนเด่นอยู่โน่นนะครับผมก็ไปดื่มน้ำอยู่นะครับ โอเค นะครับ ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันครับผม